ได้อยู่ถ้าถ้าบอกว่าเคยเป็น
อ่าสวัสดีเจ้าวันนี้จะเฮือป้าเปิ้นมันจะเป็นจังซอนะเจ้าอันนี้นะสินจำเปิ้นฟัง จะซอเรื่องเจ้าสุวัฒน์นางบัวคำนะเจ้า อันนี้อ่านบ่ออกเขียนมาได้นะเจ้าใจสินจำฟังนะเจ้า เปิ้นจำได้หมดเลยนะเจ้า เรื่องเจ้าสุวัฒน์นางบัวคำแอบเริ่มเลย
ก็ ฟังนะ มุงจุงพี่น้องข้าจะไข ทางน้องจะโซเรื่องนางบัวคำไข่ตัง หลักดังที่ออกในธรรมพระเจ้าตีตังบทเก้าเจ้าสุวัฒนาโตยมา ผู้กันศาลา จะขึ้นเมื่ออันสวนนางนอนจันจะไข่บอกพี่ดาว่านางได้จ้าก็ยังกู้ กับเจ้ากินกู้เจ้าสุวัฒน์หนอไทย ทางพาลือสีทั้งก็เล่นเห็นหน้าใดท่านจะย่อยกให้ก็คือตัวคู่ตัวกรรมของนางบอกคำมาแต่ปันหลังก้อนอันท่านเลยไม่สื่อทั้งยกให้เป็นเมียแปง ผู้กันนาโตยแปง เตียงแยงก่อนนาอีเกิดมา จากนี้ก็เลยเสาะหากันทางกันเลยปปันอนุญาตคือเจ้าเลี้ยงพาพ่อเจ้าอยู่เหินมือนั้น ส่วนมาอาจารย์ต่างพากู้เฝ้าจึงมาใจเจ้าอยู่จูเมื่อคืนวันปวดยัก เขาหันหน้าจึงอาจักไว้อาได้ถึงบาหารปีไทยปีปอกหน้ามาใจ วันหนึ่งอานอไทยอันตั้งสองอาเขากู้เข้าป่าดงกว้างซอกหาเผือกมันมีทางบาตัง บาเฟืองไฟฟ้าบาม่วงขี้หญ้าหนุ่ยบาสุกงามดี มีถึงก้อยเป็นหวีสุกงามดีอ่อนหน้าอ้วนมีแผวบ้านละอ้วนลูกใหม่คงสั่ง มีทั้ง บาตังนอกุ๊กก้อย อยออกมาใหญ่ เป็นถ้อยต่างตีหิงตัง เจ้าก็เลยเข้าว่านางอยู่ตัวตังนาเต้า สนงปลาเข้าขีดแดงกุ้งทางปูปลาเอากันหย่อจุบทางนั้นเล่นนะนึกไปทางเย็นฮือมันจึงเจยบัน สักมีนายพันคนนั้นนึ่งเอวเต้าสักมาหันใส่เจ้ากะตึงยอกขวัญตาพันก็เลยเดินมาจูก้อยพอฮือมันว่างามแต่เนื้ออันตั้งสองใจยิง พอกันเนาะ
สุดยอด